คำแนะนำข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลทางสถิติ และการคำนวณสูตรหวยจากอาจารย์ท่านต่างๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ซึ่งแมวขาวสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกช่องแมวขาวดาวหวยทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งในตอนบ่ายเนาะสำหรับเทปนี้นะคะ รวดเร็วไม่ลีลานะคะ บ้านไผ่เมืองพลให้ไวนะคะลาภผลพูนทวีไม่ลีลานะคะ โค้งสุดท้ายแจ็คพอตแม่นตลอด เพราะฉะนั้นสามเจ้านี้นะคะ บ้านไผ่เมืองพลลาภผลพูนทวีโค้งสุดท้ายแจ็คพอตรวดเร็วไม่ลีลาไม่ต้องรอท้ายงวดมาก่อนต้นงวดตลอดและที่สำคัญแม่นทุกงวดนะคะ เอาล่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แมวขาวดาวหวยด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเมื่อเช้านี้สุดพลังบวกตรงใจกับหลายๆคนไหมในงวดนี้นะคะ ถ้ายังไม่ตรงใจมาชมเทปนี้กันต่อได้เลยนะคะ ไหนๆก็มาแล้ววันนี้เอาให้จุใจนะคะ อยู่กับแมวขาวดาวหวยคนสวยคนเดิมค่ะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ เปิดต้นงวดมานะคะ ให้อะไรบ้าง หลักสิบของพี่ไผ่นะคะ หลักสิบของบ้านไผ่จะเป็นหนึ่งกับสองนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลักหน่วย เป็นศูนย์ สาม สี่ เก้านะคะ หน่วยศูนย์ สาม สี่ เก้า หลักสิบ หนึ่งกับสอง โดยปกติแล้วนะคะ แมวขาวบอกว่าในส่วนของพี่ไผ่เนี่ย ถ้าจะแม่นนะคะ ถ้าจะเข้าจริงๆ จะเข้าในส่วนหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเนี่ยเข้าตลอดนะ อีศูนย์ สาม สี่ เก้า หรือว่าอื่นๆในงวดอื่นๆนะคะ รอบก่อนรู้สึกว่าพี่ไผ่จะพลาดพลั้งเพลียงพล้ำนะคะ เพราะว่าไม่เข้านะคะ ของพี่ไผ่งวดก่อนไม่เข้าเพราะว่าอะไร สามงวดอ่ะมันหายไปนะคะ แน่นอนว่าแนวทางหวยแต่ละเจ้ามันจะต้องมีเขาเรียกว่าเป๋ๆไปบ้างเนาะ สำหรับงวดนี้เรามีงวดสิบหกนะคะ เป็นหลักแล้ว สิบหกพฤษภาเป็นหลัก หนึ่งมิถุนาก็เริ่มน่าจะเริ่มเข้าสูตรกันแล้วนะ เอาละนี่คือพี่ไผ่เมืองพลนะคะ บ้านไผ่เมืองพล บ้านไผ่เมืองพลถามแมวขาวว่าชอบตัวไหน แมวขาวขออนุญาตชอบตัวนี้ก่อน อย่างที่บอกเมื่อเช้าเราคุยกันเรื่องเลขหนึ่งใช่ไหม พี่ว่ามันจะยังอยู่ ขออนุญาตชอบเลขหนึ่ง และก็อีกหนึ่งโซนนะคะ นั่นคือวันที่สามนะคะ วันพระราชสมภพของสมเด็จพระราชินีนะคะ เราก็ยังชอบเลขสามนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะคะที่แมวขาวชอบ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หรือว่า สองสาม ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะในงวดนี้อ่าเราถัดจากบ้านไผ่เมืองพลเราไปดูที่ลาภผลพูนทวี ลาภผลพูนทวีรอบนี้มากลุ่ม สี่ห้าเก้า คุณผู้ชมค่ะ สี่ห้าเก้า เอาไม่ต้องเขียนละ เดี๋ยวเราดูตรงใหญ่ตัวใหญ่เลยเนาะ สี่ห้าเก้า นะคะ ของลาภผลพูนทวี ตัวน่าสนใจแน่นอนค่ะ แมวขาวก็อ่า สี่ห้าเก้า เนี่ยนะคะ ถ้าเราคุยกันทุกๆครั้ง มันจะมาบน ใช่ไหม สี่ห้าเก้า ถ้าเราคุยกันทุกครั้ง ถ้าใครติดตามแมวขาวโดยตลอดนะคะ แมวขาวจะบอกว่ามันมีโอกาสมาบนนะคะ ส่วนตัวล่างล่ะคะ แมวขาว ตัวล่างให้ดูหลักหน่วยค่ะ ตัวล่างให้ดูหลักหน่วยนะคะ หนึ่งสามเจ็ด นะคะ บนเนี่ย สี่ห้าเก้า นะคะ ล่างให้ดูหน่วยก็คือ หนึ่งสามเจ็ด นะคะ มีโอกาสนะคะ คำว่ามีโอกาสก็คือมันมีโอกาสมามากที่สุดนะคะ แต่อย่างที่บอกไว้นะคะ กลุ่มเลขหนึ่งเราแอบชอบนะคะ สี่หนึ่ง เห็นไหม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง นะคะ แล้วก็กลุ่มเลขสามด้วย โอ้ เอาไป เอาจริงๆเนี่ยมัน มันก็เข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม มาหกตัวแล้วอะ ตัวที่ชอบอะ ตอนเนี้ย หนึ่งกับสาม เมื่อกี้แม่ขาวก็วงหนึ่งกับสามไว้นะคะ หนึ่งกับสามรอบนี้ อันนี้ก็หนึ่งกับสาม เอ้ย แต่ว่ารู้สึกว่าลาภผลภูทวีกับพี่ไผ่นะคะ จะคล้ายๆกัน สี่เก้า เห็นไหมคะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เห็นไหม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า ใช่ไหม สี่สาม อันนี้ไม่มีสี่สาม แต่มีสองสาม แต่ว่า อ่า เก้าสาม เออ คล้ายๆกันนะคะ เลขสี่ เลขเก้านะ ตัวเด่นเลขสี่ เลขเก้า คล้ายๆกันนะคะ อ่ะ ลาภผลพูนทวีจบไป เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ว่ารวมสามเจ้าเนี่ย ตัวไหนเด่นเนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่า โค้งสุดท้ายแจ๊คพอตมาแล้วจ้ะ มาแล้วนะคะ โค้งสุดท้ายแจ๊คพอตเลขบน เลขบนให้สามกับห้านะคะ แต่เด่นคือสาม เห็นไหมเออเหมือนแมวขาวบอกเลยอะเด่นสามเราชอบหนึ่งกับสามไง เลขล่างให้หนึ่งกับแปดเลขเด่นคือหนึ่งอ๋อมีกำลังใจเห็นแล้วนะคะ มันจะมีมาไหมเนาะหนึ่งกับสามเนี่ยรอบเนี้ยนะคะ อย่างเลขแปดตัวนี้นะคะ ถ้าเล่นหวยก็อย่าลืมนะสามกับแปดมันตัวเดียวกันนะคะ มันตัดครึ่งได้นะคะโอ้โค้งสุดท้ายแจ็คพอตมาโอเคมากเลยนะ รอบนี้เราเชียร์เขาดีไหม สามห้าเนาะเด่นสามนะคะ บนเด่นสาม ล่าง เด่นหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะใครชมต้นงวดนะคะพอรู้เลขเด่นเลขอะไรแล้วก็ลองไปหาเก็บไว้ก่อนก็ได้ลอตเตอรี่นะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสามนะคะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสาม แม่ขาวซื้อแน่นอนค่ะรอบนี้หนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่มสามลอตเตอรี่นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ อ่า บนเด่นสามมีสามอะไรบ้างนะคะชุดคู่รวยก็จะเป็นสามสองนะคะ อ่ะเขียนให้ก่อนบนมีสามสองสามสี่สามหกสามแปดนะคะ ส่วนล่างนะคะชุดคู่รวยก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด นะคะแล้วก็ อีกอันนึงเป็นตัวรองนะคะ ห้าสองเดี๋ยวขออ่าเขียนเขียนเอานี้เขียนก่อนเดี๋ยวค่อยขีดเอาเนาะห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าแปดนะคะแปดศูนย์แปดสามแปดห้าแปดเจ็ดถ้าให้แมวขาวเลือกเล่นอย่างตัวบนนะคะก็เล่นแถวบนล่างก็เล่นแถวล่างแน่นอนค่ะ ในงวดนี้นะคะ คงหนีไม่พ้นอันนี้ บังเอิญบังเอิญนะคะที่มันมาเหมือนกันอืมหนึ่งกับสามเนาะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูเลขไหนเด่นที่สุด นะคะของสามเจ้านี้ เดี๋ยวนะขออนุญาตเขียนลงในนี้แล้วกันเลขที่เด่นที่สุดของสามเจ้านี้ เขียนลงในหลังนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้ปริ้นมานะอันนี้แบบเอาแบบ ไม่ได้เตรียมตัวด้วยเพราะว่าเห็นว่าเลขมันใกล้เคียงกันมากนะคะ เลขอ่าเด่นเด่นเด่นอ่าเด่นเด่นเทปนี้นะ หนึ่งมิยอนะคะหกสาม เด่นเด่นเทปนี้นะคะเทปพี่ไผ่ เราเห็นอยู่แล้วมีหนึ่งกับสามใช่ไหมอันนี้ จริงๆมันจะเป็นสามห้าหนึ่งแปดนะคะคุณผู้ชม ใบแรกนะเป็นสามห้า หนึ่งแปด ตัวเด่นของเขาคืออะไร สามกับหนึ่งนะคะใบของโค้งสุดท้ายแจ๊คพอตนะ สามหนึ่ง เออตัวเด่นเขาคือสามหนึ่ง ทีนี้ไปดูของ ลาภผลพูนทวี นะ ตัวเด่น มีอยู่หกตัวนะคะนั่นก็คือสี่ห้าเก้าหนึ่งสาม เจ็ดแต่ตัวเนี่ยลาภผลพูนทวีนะคะเด่นเขาคือสี่ห้าเก้า นะคะ ตัวเด่นแมวขาวจะเขียนที่เป็นสีเขียวไว้นะตัวเด่นเขาคือสี่ห้าเก้า นะคะ ไปดูพี่ไผ่เมืองพลกันบ้าง พี่ไผ่เมืองพลเนี่ย เป็นหนึ่งสอง หนึ่งสองศูนย์สาม สี่เก้าหกตัวนี้นะคะแต่เด่นของพี่ไผ่คือหนึ่งกับสอง เด่นของพี่ไผ่คือหนึ่งกับสอง นะคะ แมวขาวลืมเขียนให้ว่าอะไรคืออะไร อันแรกนี่คือโค้งสุดท้ายแจ๊คพอต อันนี้อันแรกคือโค้งสุดท้ายนะคะอันที่สองคือลาภผลคุณผู้ชม ลาภผลพูนทวีหรืออันที่สามคือบ้านไผ่ นะคะบ้านไผ่เมืองพล เห็นตัวเด่นแต่ละคนแล้วใช่ไหมแต่มันมีอีกอันนึงคุณผู้ชม เลขที่เหมือนกัน เออ เลขที่เหมือนกันของแต่ละเจ้านะคะอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับตัวเด่นนะคะ สังเกตว่ามีเลขอะไรบ้างนี่ค่ะคุณผู้ชมขา หนึ่งเห็นไหมคะ เหมือนกันทุกคน อะไรอีกสาม นะคะ เห็นไหมคะ มีอะไรอีก จริงๆสี่กับเก้าเนี่ย เหมือนกันสองเจ้านะคะห้าก็เหมือนกันสองเจ้า เห็นไหม เออ สี่กับเก้าเหมือนกันสองเจ้าขออนุญาตวงด้วยสีส้มเห็นไหมคะสี่กับเก้า นะคะส่วนห้าก็เหมือนกันสองเจ้า เพราะฉะนั้นกลุ่มเลขที่น่าสนใจนะคะกลุ่มเลขที่น่าสนใจของเทปนี้เลยนะคะเด่น นะคะแมวขาวขออนุญาตเขียนเลยนะคะเด่นคือหนึ่งกับสาม ส่วนตัวรองคือสี่ ห้า เก้า อ่าโอเคไหม เราสรุปให้แบบนี้เลยนะคะ เราสรุปให้แบบนี้เลยนานๆเจอกันทีเราต้องเอาแบบเน้นๆจังๆนะคะ อ่ะเรียบร้อยนะคะเทปนี้แหมสุดยอดมากเลยค่ะชอบแมวขาวคำนวณแบบนี้มากเลยค่ะคอมเมนต์คุยกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแมวขาวขอกำลังใจนะคะคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะเอาล่ะสำหรับเทปนี้แมวขาวก็ต้องฝากโชคฝากลาภให้ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้เจอไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะดูซิว่าแมวขาวจะมีอะไรมาฝากทุกคนอีกเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย